ไปซ่อนวิวกันเถอะ
เออไปไป
ซ่อนที่ไหนดี ไปซ่อนกลางน้ำไหม
เด็กจะว่ายออกไปให้ไกล เฮ้ยรอด้วยรับกูด้วย
<laughs> ยืนค้าง เรามุดดินค้างได้นะอยู่ได้เหรอ เอาไปไปนี่นี่มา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  เราจะไปสุดขอบฟ้าเลย
อยากรู้ว่ามันจะเป็นยังไง มันไม่มีวันถึง
เกนเมื่อ แต่ไว้มันเป็น โลก แบนใช่ป่ะ ก็มีทฤษฎี Genshin เป็นโลกแบน
เหมือนเลย
กูชื่อนาหีนะคะ
<laughs> อะไรมาถึง
เฮ้ยไปไหนอะ ไปไหนอะ
สุดขอบโลก
แน่จริงก็ตามมาให้ทัน
เดี๋ยวพวกมึง
<laughs>
เฮ้ย ไปไหนกันล่ะ
ผจญภัย
ผจญภัยขอให้มีเพื่อน มันไปไหนวะ กูมีแต่เคยะเลย
<laughs>
ไปไหน
<laughs>
เจ้า เจ้าไม่รู้จักคำว่าสุดขอบโลก
อ้า เฮ้ยไปไหน ไปไหนกัน ไปไหนอะ
ไปอินาซึมะกัน
มึง teleport ไปก็ได้
เหนื่อยปลาบูเหนื่อย
แบบปลาบูเดือยแล้วไปไหนกัน
เร็ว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 ว้า
<laughs>
<laughs>
เกิดยังขึ้นคะ
ไปจบแล้ว ไปจบแล้ว
รอ จบแล้ว
เอา
จบแล้ว ไม่นะ
เอา
เราเผลอจมน้ำเรียบร้อยแล้วอะจูน
ลาก่อน
ทำไงดีจูน
กลับสี่รอหาอะไร
<laughs>
กลับยังไงวะ
เราจะจม
เรามาจากไหนเนี่ย
<laughs> มองไม่เห็นแผ่นดินเลย
เออ
กูเพิ่งออกมาจากเกาะได้แค่นิดเดียวเอง
เรามาจากทางนี้อ่ะ
งั้นวิวก็มารับนะ
เออมาแล้ว
เฮ้ย ไม่ทันหรอกแก
ไม่ถ้าอยู่นิ่งๆอ่ะพลังงานมันไม่หมด
จริงอะ มันก็อยู่นิ่งไป
ใช่
เฮ้ยก็อยู่นิ่งไปเดี๋ยวกูไปรับ ไอ้
มาเร็วๆนะ
กูใช้เคยะนะเว้ย
ฉันมาทำอะไรที่นี่
แล้วมึงจะไปกันทำไมวะ
เห็นสีขาวไกลๆอยู่มาเร็วมาเร็ว
กูยังไม่เห็นว่ามึงเล เคยะบอกเคยะปวดแขนแล้วค่ะ vision หมดแล้วมั้ง
ใกล้แล้วเห็นไหมบนแผนที่อ่ะใกล้แล้ว
ใกล้เหี้ยแล้วกูยังไม่เห็นมึงเลย
ดูแผนที่ดีอยู่ใกล้กันเลยมาเร็ว
โอ้ยนอ
<laughs> เราจะไปอินาซึมะด้วยกัน
มึงว่าไปก็ได้นะ แล้วพอร์ตก็มีหอย
เพื่อความท้าทายไง จะเห็นปลาสองตัวลอยอยู่บนน้ำ
ใครวะไหนวะ เฮ้ยเอาจริงๆถ้ากูมองไม่เห็นเลยอะ
<laughs> แต่เราเห็นนะแผ่นขาวๆกำลังเข้ามาใกล้ขึ้น
อ๋อกูเห็นแล้ว กูเห็นในแผนที่แล้วแต่กูไม่เห็น
จูนอย่าว่าเยอะเดี๋ยวจมน้ำ
เดี๋ยวกูมาไม่ทันใจเย็น หน่วยชูชีพกำลังไป
<laughs> ท่อนล่างเปื่อยแล้ว
อย่าเพิ่งนะหน่วยชูชีพกำลังไป
มาต่อแล้วอ่ะ
อย่าเพิ่ง
<laughs>
ผมใจเย็น
เห็นไหมมีเด็กด้วยเดี๋ยวเด็กหมดแรงนะ
แป๊บนึงหน่วยชูชีพกำลังไป อ๋อกูเห็นปลาบูแล้วสองตัวอย่าเพิ่งว่ายไปไหนไกล
SOS
หน่วยมาแล้ว
หน่วยกู้ภัยแต้เวท
หน่วยกู้ภัยแต้ไว้
กูเห็น กูเห็น
ไอ้เหี้ย
เห็นแล้วเห็นแล้ว
อย่าเพิ่งตาย หน่วยกู้ภัยมาแล้วอย่าเพิ่งตายมาแล้วหน่วยกู้ภัยหน่วยกู้ภัยอย่าจมก่อนแล้วกันนะ
กู้ภัย ช่วยผมด้วยหน่วยกู้ภัย
แล้วไป
นี่
มาแล้ว กูมา
อีกนิดเดียวเร็วอีกเพียงเอื้อมมือ
เร็ว เร็ว stamina กูจะไม่ไหวแล้ว
เอ้ยแล้วนึงอีก 4 วิ
เร็ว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 
อีก 4 วิแล้วนึง มาแล้วเอ้ยแป๊บนึงอย่าเพิ่งอย่าวิ่งอย่าวิ่งดิอย่าเพิ่งอย่าขยับ
จูนอย่าขยับเยอะจูนอย่าขยับเยอะจูนอย่าขยับ
มาแล้วอ่ะ ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยอย่า เคไปต่อ
โอ้ยแม่งเวิ้งถ้าครั้งนี้กูจะ
เราได้เราไปอย่างช่วยด้วย
ปาบู
ยังไม่จบยังไม่จบยังไม่จบ
ไอ้ มึงทำให้กูเสียวนะมึง ไอ้เหี้ยมานี่ โอ้ย ไอ้เหี้ยน่ากลัว
ไปจริง
เฮ้ยไอ้บูเอ้ย
แล้วมึงไปไหนอ่ะ
นี่ถ้าครั้งนี้จมน้ำอีกคือจบนะไม่มีหน่วยกู้ภัย
ไม่มีกู้ภัย
เดี๋ยวไอ้วิว
เอ้ยไปเลยไปเลยไปเลยเดี๋ยวกูว่ายไป stamina กูเยอะ
เร็วเร็ว
ไอ้เหี้ย โคตรเหี้ย
โอ้
เดี๋ยวกูนี่ลองแผ่นไว้ให้
ตามมาเร็วๆนะฮะบาบู บาบูเขารีบนะ
ต้องใช้เวลากี่คืนในการไปวะ
เดี๋ยวกูลองไว้ให้เผื่อว่ามันตก โอ้ยตายเพื่ออะไรวะเนี่ย
เสียเวลานี่คือคน แรงสูงๆเขาทำกันใช่ไหม
เออ
เวลาว่างๆของคนเวลสูง
เห็นอายากาศแล้วเสียวจมไว้
เชื่อมือคนนี้ได้เลย ประสบการณ์ผ่านมาอย่างโชคโชน
ประสบการณ์โชคโชน
เกือบจมน้ำแล้วยังมี
หน่วยกู้ภัย
โชคดีมีหน่วยกู้ภัยแต้แว่นมาช่วย
เฮ้ย
งานนี้เป็นงานที่อันตราย
อันตรายมาก
<laughs>
อันตรายมาก ไปไปไปเอาเฮ้ยจูน
โดน
ใจเย็นนะจูนอย่ามึงกินสั่น
ว่างมากมึงเนี่ย
ว่างแหละ
<laughs>
ไม่งั้นไม่ทำพี่อะไรนะ
จุดเริ่มต้นที่มาทำอย่างนี้ก็คือ
คือ
จะแกล้งวิว
ไอ้บ้าแต่สุดท้ายมึงต้องให้กูเป็นหน่วยกู้ภัยไปรับเลย
<laughs>
สรุปทำตัวเองนะ
เพื่ออะไรเนี่ย <laughs> กูจะ ถามไปรอบที่แล้ว
ถ้าเราไปถึงอินาซุมะจะเกิดความภาคภูมิใจไง
กูเชื่อว่าเดี๋ยวแม่งไรเดนก็ส่งกลับมาในเกาะ
ได้ความภาคภูมิใจ ไรเดนอยู่กับเราไม่เป็นไร
ไอ้เหี้ย
อนุญาต
ทำไมมันดูไม่รู้สึกถึงความใกล้เลย
มันเหมือนเดิมอะ
<laughs> นั่นดิ เราว่าเราไปเร็วนะ
ใครเปิดใครก็ได้เปิดแมปดูดิ
ก็พอโอเคอยู่พอใกล้ไกลไกลอยู่
กู
ไกล ไกลไกลอยู่ไกลอยู่
ไกลอยู่
โอ้ย
ไกลหรือใกล้
ใกล้ใกล้มันมีติ่งมันมีติ่งอยู่อะมันมีติ่งคอยรับอยู่อะ
มือ เตียง
ระวังอายากาศ
ไอ้ยากามึงเป๋อีกแล้ว
<laughs> เมื่อกี้กูว่ามันตรงอยู่นะ
อืม
ฉันเห็นแล้วฉันเห็นแล้ว
จะออกจากเกมแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเห็นเกาะแล้ว
เห็นเกาะแล้ว
ใกล้จะออก
ใครเห็น ความจริง
เฮ้ย ไออิน
ไม่เดียวไม่
เฮ้ยจูนจูน มา
ขอให้โชคดี
เร็ว
ทำไมวะ เดี๋ยว
เฮ้ยจูนพายุ เฮ้ย
อะไรเว้ยเดี๋ยว
เฮ้ยฟ้าผ่าจู
จะบอก
น
เกิด
ครับ
ยัง
ครับครับครับ
อยู่
ฟ้าผ่าจูนช่วยด้วย
ยังอยู่ยังอยู่
เออรู้ทำไมมันอันนี้หวะ
ไอ อา
อะไรเนี่ย
ระวังระวัง จูนเร็วเร็วขึ้นขึ้นขึ้นมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มีฝรั่งด้วยเหรออยากเห็นอ่ะ
อา
ยังอยู่ยังอยู่ไอ้มิว
ยัง ยังไม่ตาย
กำลังไปกำลังไปเดี๋ยวขี่เรือไปเดี๋ยวขี่เรือไป
เอ้ยเดี๋ยวเรือมันขึ้นได้คนเดียว
เรือเรือเรือ ไม่เดี๋ยวออกจากเรือเลย เออว่ะเดี๋ยวก่อนนะ <laughs> ออกจากเรือมัน
มันก็จมอ่ะ
เสกน้ำแข็งไม่ได้นี่หว่าเอ้ยให้วิวอะเสกน้ำแข็งรองเราไว้เดี๋ยวเราไป
เออไอ้
เออ
หน่วยกู้ภัยแต้ไว้กำลังไป
มิว
มาแล้ว ไอ้เหี้ย
<laughs> กำลังไป
โอ๊ยโอ๊ย
กูยังไม่อยากตาย
ครั้งนี้มาเป็นเรือนะครับหน่วยกู้ภัยเนี่ย
กู้ภัยขอกู้ภัยหรือชาวประมง
อยู่ยื้อเอาไว้ ยื้อไว้ก่อน
มาแล้วเอาตึง
เยอะอยู่ไหนกูไม่เห็นกู้ภัยเลยชื่อไหน
กำลังไป
อา จูน เร็ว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 ขึ้นทางนู้น
กำลังไป รอก่อน
อ้า
อย่าเพิ่งตุย
ตุยแล้วลงน้ำแล้ว
ไม่อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งไว้อยู่นิ่งไว้
เดี๋ยวฟ้าผ่า
กำลังไปอยู่ว่ะ
หนึ่งทีแป๊บนึง
เด้ง
ไม่นะจูน
อยู่ไหนวะอยู่ตรงไหนวะอยู่ตรงไหนวะกำลังไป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 
ไหนครับต่อดู
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
อุ้ยเหลือนิดเดียวเองอ๋อนี่ยังไม่สุดนะถ้าสุดก็ไกลเหมือนกันนี่หว่า <laughs> ไกลเหมือนกันนี่หว่า
ไม่เซอร์มิน่ากูยังลดอยู่ละ
นี่ก็ ไอ้เจ๊เฟีย
เอ้ยแต่มัน
จูนเลือดน้อยมาก
ลดน้อย
จูน เอาชิบหายแล้วแล้วถ้าเกิดจมน้ำกันหมดแล้วแล้วใครจะเสกน้ำแข็งรองรับเอาไว้
เออ
เลือดกูยังมีกูมีน้ำแข็ง แต่ว่า
เออ
มึง
เออ
เสกมัน
ต้องไอ้นี่กระโดดขึ้นมาบนเรือก่อนแต่ว่าเรือมันก็นี่ไม่ได้อะ
เอาเฮ้ยไปไม่ได้อ้าววาร์ปเฉย
อ้าวเฮ้ยไอ้เหี้ย
กำลังไปแล้วมันวาร์ปกลับอ่ะ
สมหญิง
แย่แล้ว
อย่าไป
เอาไงดีครับ
ขอเหยียบหัวหน่อยได้ปะ
มึงเหยียบ
อยากเห็นจังเลย
มึงเหยียบหัว
อยากเห็นจังเลย
เดี๋ยวมึงเหยียบหัวมึงอยู่ข้างบนกู มี
ยังมีใครที่แบบเสกน้ำแข็งอยู่อ่ะ
เพิ่ม ไม่มีแล้ว
กู
มันว้าบอ่ะมันไปไม่ได้อ่ะ
เออไอเฮียกูไปกูออกแล้วไอเฮียกูไม่
มึงก็ teleport ไปสิ มึงจะออกทำไม
ลอย
นี่มันไก่ย่างกลางทะเล ไก่ย่างไก่ย่าง
รู้สึกผิด สิ้นหวัง <laughs> ถ้าเกิดอายากาไม่หมดสตินะ
เออแล้วมันหมดสติได้ไงอ่ะ หรือว่า
stamina มันหมด แล้วอยู่ๆก็หมดสติ
นึกว่าโดนฟ้าหลังจาก
ก็นึกว่ามันจะแบบพักได้อ่ะก็มันอยู่บนน้ำแข็งนี่
อ๋อแสดงว่ามันอาจจะแบบจมน้ำไป
หมดแบบจริงๆแล้วอะ
นิดหนึ่ง ไป
ไอ้เหี้ยแล้วมึงรู้ไหมว่าแบบ หลังจากอายากะสลบไปฟ้าก็ผ่ามาที่กูกระเด้งกระดอนหลายรอบแล้ว
โคตรแย่